แล้วก็แล้วก็นี่ครับเขียวหวาน
เขียวหวานไก่
นี่เขียวหวานมาแล้วเกือบไม่ทันนะจะหมดแล้วเนี่ย
จ้ะ ขายดีค่ะแกงกะทิ
ครับครับ
ตอนนี้มะพร้าวยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอฮะ
มะพร้าวตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ
อืม
แต่ราคายังไม่ขึ้นนะคะยังราคา
ครับ โอ้ลูกโดด
ใส่ลูกโดดไปหน่อยนะคะ
เทกะทิลงหม้อไปฮะเขียวหวานไก่นะฮะ
ค่ะเขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่ใส่มะเขือธรรมดานี่แหละ อันนี้หัวหรือหางฮะลงไปแล้ว หางลงไปแล้ว ใช้ไก่กี่กิโลครับเนี่ยหม้อนี้
นี่นะคะไก่น่าจะห้าโลค่ะอาจารย์
เขียวหวานนี่ยอดนิยมเนาะแกงทุกวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ทุกวันค่ะแต่ว่าไม่ไม่ซ้ำกันนะคะ
จะเป็นไก่
ก็สลับสับเปลี่ยนกันมั่งอาจจะเป็นแกงไก่หน่อไม้มั่งมะเขือมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แกงไก่คือมีทุกวันนะคะ
อ๋อ เขียวหวานนี่ต้องทำทุกวัน
ค่ะ เคี่ยวอ่ากะทิกับไก่
ไก่เราเดือดแล้วครับ เราเคี่ยวไก่ไปเรื่อยๆกันนะครับ นี่ก็ไก่ได้ที่นะฮะ เชฟก็จะเริ่มจะทำให้มันเป็น เขียวหวานละอันนี้ แค่ไก่เคี่ยวกับกะทิหางกะ
ใส่ เขียวหวานโลหนึ่งเลยนะคะ
ไก่ห้าโล
จ้ะ
พริกแกงโลนึง
ว่าของหมูจะพริกแกงสองร้านมาผสมกัน
อ้าว
เพราะสีจะไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
แต่เจ้านี้สีสวยเจ้านั้นไม่ค่อยสวย ไก่ห้าโลต่อพริกแกงหนึ่งโล เราจะใส่เลือดไก่ลงไปนะคะ จบจบจบ จานนี้นะคะหม้อใหญ่ก็เยอะหน่อย ปรุงรส อันนี้สี่ซอสพุทูนะคะ เติมจะพอลงไป ทำมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวคุณจะต่อนะคะ
อ่าไม่ดำเลย
จ้ะ
แช่ น้ำเกลือ
แช่เกลือค่ะ
แช่เกลือ
แช่เกลือครึ่งชั่วโมง นี่เราก็เติมหัวได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เคี่ยวต่อไหมคะให้มันก็เกาะกลุ่ม
โอ้ลูกโดด
ใส่ลูกโดดไปหน่อยนะคะ เผื่อใครยังไม่เผ็ด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีกห้านาที โอเคเลยค่ะ นี่เราใส่โหระพาที่หลังนะคะ เดี๋ยวของประมาณนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวมันอมความร้อนแล้วก็สุกค่ะ ถ้าทานเลยก็จะได้แบบกรอบๆเลยค่ะ อ่านางขอมือหน่อยเรียบร้อยค่ะ
<coughs> ขอบคุณครับเชฟครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอมือเธอหน่อย
ครับบรรดาแกงต่างๆร้านพี่อ้อมมีหมดนะฮะคนละครึ่งเราชนะ รับหมด <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเอากับข้าวไปทานที่บ้านครับ
อย่างเดียวเหรอคะ
ครับ อ่าแล้วก็แล้วก็นี่ครับเขียวหวาน
เขียวหวานไก่
นี่เขียวหวานมาแล้วเกือบไม่ทันนะจะหมดแล้วเนี่ย
จ้ะ ขายดีค่ะแกงกะทิ
ครับ
ตอนนี้มะพร้าวยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอฮะ
มะพร้าวตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ
อืม
แต่ราคายังไม่ขึ้นนะคะยังราคาเดิม
ครับ มาแล้วครับเพื่อนๆครับ ของบนโต๊ะนี่ก็ร้านเชฟทองหมดแต่ว่าเอาเขียวหวานมาให้คุณตั๊กชิมฮะ อันนี้พี่โอโดก็ชอบนะแต่ว่า จะกินกับขนมจีน อันนี้ request กินโจ๊กเขียวหวานไก่ เป็นไงคุณ
รสชาติเข้มข้น
เนอะ เข้มข้นเนาะ
อืมแล้วก็
อืม
เผ็ดนิดหน่อย
อ่ารสจัดอะนะ รสกลมกล่อมดีเนาะ นี่ครับงั้นก็ เขียวหวานไก่ ใส่เลือดด้วยนะพี่โดจะลองชิมสักช้อนไหมเนี่ยพี่โดชอบนะเขียวหวานไก่ใส่เลือด
เอาพี่โดอ่ะ
เอาไหมอาชิมดูสิ เขียวหวานไก่ใส่เลือด
พี่โดอ่ะ
ลองชิมสิใส่ปากเลยอืม
อืม
โด อร่อยไหม
อร่อยไหม
ครับ
อืม
นี่ก็เพื่อนๆครับร้านเชฟทองข้อมูลติดต่ออะไรก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เพราะว่าเคยแนะนำร้านแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคุณตั๊กสวัสดีครับโดโด้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินโจ๊กหมด เอาเขียวหวานมากินเปล่าๆเลย ความอร่อยเขียวหวานไก่ใส่อะไรโดกินอะไรเขียวหวานอะไร
เดี๋ยวเลือด
หวานไก่ร้านนักร้านชัย
แล้วจะทอง
อืม
ร้องไห้